รัสเซียปลดปล่อยเพิ่ม 4 นิคมโดเนตสค์ สถานการณ์ล่าสุดในแนวหน้ายูเครนนะคะหน่วยจู่โจมได้โบกธงของพลร่ม VDV ของรัสเซียในเขตคาแนลของเมืองชาซอฟยาแล้วอันนี้เป็นการยืนยันนะคะว่าฝั่งตะวันออกทั้งหมดถูกยึดครองโดยสมบูรณ์แล้วด้วย มาดูกันว่าผลงานที่แนวหน้าของรัสเซียวันนี้มีอะไรบ้างวันที่ 6 กรกฎาคม 2567 สำนักข่าวสปุตนิกและทาสรายงานว่ากระทรวงกลาโหมรัสเซียนะคะรายงานเกี่ยวกับ ผลปฏิบัติงานสู้รบ เขาบอกว่ากองทัพยูเครนสูญเสียทหารไปประมาณ 13,525 นายในการสู้รบกับกองกำลังรัสเซียในพื้นที่แนวหน้าทั้งหมดในช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมา กองกำลังรัสเซียโจมตีสถานที่ประกอบเครื่องบินไร้คนขับก็คือโดรนนั่นแหละเขาใช้อาวุธอย่างแม่นยำ จำนวน 23 ครั้งในยูเครนคือโจมตีแหล่งหรือสถานที่ประกอบเครื่องบินไร้คนขับก็คือโรงงานประกอบโดรน โดนไปแล้ว 28 ครั้งนอกจากนี้ยังโจมตีโรงงานอุตสาหกรรมและพลังงานของยูเครนเน้นอุตสาหกรรมทางทหารนะคะ โจมตีโรงงานประกอบเครื่องบินไร้คนขับ และอย่างอื่นๆโจมตีเครื่องบินรบด้วย ในปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครนตลอด1สัปดาห์ จากการประมาณการล่าสุดของ กองทัพรัสเซียนะคะกลาโหมบอกว่า ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างวันที่ 29 มิถุนายนถึง 5 กรกฎาคมกองทัพยูเครน สูญเสียและบาดเจ็บ 1,595 ราย จากหน่วยรบเหนือ สูญเสีย 3,580 นายจากหน่วยรบตะวันตก 3,845 นายจากหน่วยรบใต้ 2,970 นายจากหน่วยรบกลาง 900 รายจากหน่วยรบตะวันออกและ 635 รายจากกองรบดนิเปอร์รวมแล้ว 13,525 นายอย่างที่เรียนไว้นั่นแหละค่ะ คือในแต่ละพื้นที่เนี่ยสูญเสียเป็นกองพันนะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา หน่วยรบกลุ่มเซเวอร์ของรัสเซียได้ปรับปรุงตำแหน่งแนวหน้าและโจมตีทหารตลอดจนอุปกรณ์ทางทหารของยูเครน 3 กองพล โจมตีแล้วนะคะแล้วก็ เสียชีวิตไปถึง 1,595 นาย เฉพาะกลุ่มนี้นะคะ รถถัง 4 คัน รถรบหุ้มเกราะ 3 คัน ยานพาหนะ 30 คัน สถานีสงครามอิเล็กทรอนิกส์ 3 แห่ง ปืนใหญ่สนาม 31 กระบอก ปืนใหญ่ฮาวิเซอร์ขนาดใหญ่ของสหรัฐ 12 กระบอก เอามาดัดแปลงนะคะ แต่ก็โดนโจมตีหมด ต่อมากองรบซาปาด อันนี้อีกชื่อหนึ่งก็คือBattle Group West หรือกองรบตะวันตก สามารถต้านทานการโจมตีตอบโต้ยูเครน 20 ครั้ง ทำให้เคียฟเสียทหารไปถึง 3,580 นาย หลายกองพลนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองเท่านั้นคือ 7 วันเอง ปรับปรุงตำแหน่งยุทธวิธีของตัวเองคือหน่วยรบตะวันตกหรือซาปาดเนี่ยนะคะ ได้ปลดปล่อยชุมชนสเตโปวายาโนวอสโยลอฟกาอันนี้ชื่อเดียวนะคะ เขาชื่อยาว อันนี้อยู่ที่คาคอฟ นั่นคือแนวรบเหนือ แต่กองกำลังรบตะวันตกนะคะ ยึดได้แถวแถวคาคอฟ กองรบเซนเตอร์ ต้านทานการโจมตีตอบโต้ได้ 38 ครั้ง ทำให้ยูเครนสูญเสียทหาร 2,970 นาย เมื่อกี้เรารายงานว่า ในแต่ละกลุ่มมีผลงาน พูดง่ายๆว่าทำลายฝ่ายตรงข้ามไปเท่าไหร่ ตอนนี้พูดกันเป็นเขตๆในการปะทะกับกองรบยุคหรือหน่วยรบใต้ กองกำลังติดอาวุธยูเครนสูญเสียกำลังพลมากถึง 3,845 นาย รถถัง 4 คัน รถหุ้มเกราะ 19 คัน รถลำเลียงหุ้มเกราะ M113 ผลิตในอเมริกานะคะ จัดไปโดนทุบไป 3 ยานยนต์ 65 คัน ปืนใหญ่ฮาวิเซอร์ 53 กระบอก ตรงนี้นอกจากสูญเสียกำลังพลมากแล้ว อาวุธยุทโธปกรณ์โดนไปมากเลย กองรบวอสต็อกรัสเซียสามารถตอบโต้การโจมตียูเครนได้ 11 ครั้ง เคียฟสูญเสียไป 900 นาย การปะทะกับหน่วยรบดนิเปอร์ เคียฟสูญเสีย 635 นาย รถหุ้มเกราะต่อสู้ 36 คัน ปืนใหญ่สนาม 24 กระบอก ปืนใหญ่ฮาวิเซอร์อีกแล้ว M777 13 กระบอก แสดงว่า ส่งมาให้เยอะมาก เพราะว่าจำนวนที่สูญเสียนี้เยอะเชียวนะทุกครั้งทุกสัปดาห์ที่มีการรายงาน กระทรวงกลาโหมยังรายงานอีกว่า กองกำลังรัสเซียทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยได้ปลดปล่อยนิคม 4 แห่งในสาธารณรัฐประชาชนโดเนสตลอด 1 สัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรบ้าง ที่จริงเราก็ค่อยๆทยอยนะคะ แต่อาจจะมีตกหล่น วันนี้เขาสรุปให้ฟังว่า 1 สัปดาห์นี้ผลงานปลดปล่อยกี่เมืองเฉพาะ โดเนสนะคะเมื่อกี้ เป็นส่วนของคาคอฟไปแล้ว ที่โดเนสหน่วยรบทางใต้ปลดปล่อยชุมชนสปอโนเยย่านโนเวที่ชาซอฟยา สาธารณรัฐประชาชนโดเนสนั่นเอง หน่วยรบกลุ่มกลางประสบความสำเร็จในการปลดปล่อยชุมชนชูมีโนโวเล็กซันดรอฟกาแล้วก็นิคมโนโวโปครอฟสโกเย อันนี้ทั้งหมดนี้ก็อยู่ที่โดเนสค่ะ นั่นคือรวมกันและที่โดเนส 4 ชาซอฟยา ก็อยู่ในย่านนี้นะคะชาซอฟยาก็อยู่ในกลุ่มโดเนสนะคะแต่คาคอฟ ปลดปล่อยหรือยึดไป1ระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียได้ทำลายโดรนของยูเครนทั้งหมด 451 ลำตลอดสัปดาห์ไม่น้อยนะคะในทุกจุดที่เขา เก็บสถิติ ทำลายบินรบไปแล้ว 9 ลำเมื่อวานก็ได้รายงานไปนะคะบรรลุเป้าหมายในการทำลายสิ่งอำนวยความสะดวกในการประจำการเครื่องบินรบจากตะวันตกที่เตรียมจัดส่งให้ยูเครนคือจะส่งมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่สนามบินโดนทุกวันตลอดจนโจมตีทำลายหน่วยทหารหลักที่เกี่ยวข้องกับผู้นำของยูเครนถล่มถึงเมืองหลวงเคียฟเลยนะคะบ่งบอกการยกระดับโจมตีของรัสเซียเข้มข้นขึ้น ที่สำคัญหลังจากฮังการีโดยนายกรัฐมนตรีออร์บันนะคะพยายามเสนอตัวเป็นกลางเป็นตัวกลางในการเจรจาระหว่างรัสเซียและก็ยูเครนไปพบเซเลนสกี้ด้วยผลคือเซเลนสกี้ปฏิเสธค่ะ แล้วก็เมื่อผู้นำฮังการีไปพบปูตินอันนี้ก็เซอร์ไพรส์นาโตเซอร์ไพรส์ยุโรปนะคะเพราะว่า อยู่ๆก็ไปหาปูตินเลยไปพบประธานาธิบดีปูตินเลย เขาก็จะเสนอตัวเป็นกลางที่จะจัดเจรจานั่นเองแต่ผู้นำรัสเซียเจอกับเออร์บันก็ได้ข้อสรุปนะคะว่ายูเครนไม่ต้องการสันติภาพพร้อมเป็นเครื่องมือของวอชิงตันซัดกับรัสเซียเต็มที่ จากนี้รัสเซียคงจะเดินหน้าปิดจ็อบเร็วยิ่งขึ้นนะคะและจะดุดันยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนเพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยได้มีโอกาสทำงานเพื่อประเทศชาติและรับใช้ประชาชนไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาให้การสนับสนุนเรา บริจาคตรงเข้าบัญชีสมาคมสถาบันทิศทางไทยธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 302-298-9848 ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ